ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เศษส่วน และการบวกการลบการคูณการหาร ใบงานที่ สามจุดหก ค่ะ เรื่องการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะใช้วิธีนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนยังคงเท่าเดิมเห็นไหมคะนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษตัวส่วนยังคงเท่าเดิม นักเรียนไปดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง เห็นไหมคะเศษสอง อันนี้ตัวอย่างตัวอย่างคือเศษสองส่วนแปดคูณด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมคะวิธีทำนำโจทย์ลงมาเศษสองส่วนแปดคูณห้าเอาจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษเลย แต่ก่อนที่จะหาผลคูณนะคะนักเรียนหาตัวเลขมาตัดทอนก่อน เห็นไหมคะเอาห้า สองคูณห้าส่วนด้วยแปด สองกับแปดมองดูแล้วมันตัดทอนได้เอาแม่สองมาตัดทอนมาหารสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สี่เป็นแปดมันก็จะเหลือหนึ่งคูณห้าส่วนด้วย สี่ หนึ่งคูณห้าได้ห้า เห็นไหมคะสี่ก็ ดึงลงมาเลยก็เป็นห้าส่วนสี่มันเป็น เศษ เกินใช่ไหมคะมันเป็นเศษเกินเราทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละแล้วก็ตอบลงไป นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เจ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่ง เจ็ด คูณด้วย คูณด้วย แปด ส่วนสิบใช่ไหมคะเจ็ดคูณด้วยแปดส่วนสิบ เจ็ดคูณด้วยแปดส่วนสิบ เจ็ดคูณด้วยแปดส่วนสิบ เรียนดู ก็จะเท่ากับเมื่อกี้ครูบอกว่าให้เอาจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษเลยก็จะเป็น เจ็ด คูณด้วย แปดนะคะ เจ็ดคูณด้วยแปดจากนั้นก็ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยสิบ หารด้วยสิบ ดูตัวเลขซิตัดทอนตัวไหนได้ ตัดทอนตัวไหนได้อ่ามองเห็นแล้วคือแปดกับสิบนะคะเราเอาเลข เลขสองมาหารได้ มันก็จะได้เป็น เห็นไหมคะ สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็น สิบ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นจะเหลืออะไรคะ จะเหลือ เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด ส่วนด้วยห้า เป็นอะไรอีกแล้วมันเป็น เศษเกิน เศษเกินทำให้อยู่ในรูป จำนวนคละ ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะห้า ห้าคูณอะไร ไปหารนำห้าไปหารยี่สิบแปดห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบแปด ห้า ห้ายี่สิบห้า เหลือเศษ สาม ทำตัวส่วนลงมาเลยตอบห้าเศษสามส่วน ห้า นะคะตอบห้าเศษสามส่วน ห้า ห้าเศษ สามส่วน ห้า นะคะ นี่คือข้อที่หนึ่ง นะต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองก็ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ ข้อที่สองนักเรียนดึงโจทย์ลงมาก่อน สี่ส่วนสิบห้าใช่ไหมคะ คูณ คูณด้วย คูณด้วย ห้า คูณด้วยห้า คูณด้วยห้านะคะ ก็จะ เท่ากับ เท่ากับนำตัว จำนวนนับไปคูณกับตัวเศษเลย สี่คูณห้า ส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไรคะส่วนด้วยสิบห้า แล้วลองดูซิ นักเรียนลองดูสิคะว่าตัวเลขตัวไหนสามารถตัดทอนได้อ้าวห้ากับ สิบห้านั่นเอง ห้า หนึ่งเป็น ห้า ห้า สาม สิบห้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ เท่ากับ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ ส่วนด้วยสาม ส่วนด้วยสาม อ่ะ มันเป็นเศษเกินอีกแล้วหาค่าออกมาค่ะ สาม หารด้วยอ่า สามคูณอะไรได้สี่สามหนึ่งเป็น สามเหลือเศษ หนึ่งใช่ไหมคะ เหลือเศษหนึ่ง นักเรียนก็ตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วน สามนั่นเอง หนึ่ง เศษ หนึ่งส่วน สาม ส่วนสามนะคะ เสร็จแล้วสองข้อ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามค่ะใช้วิธีการเดียวกัน สิบเจ็ดส่วน ยี่ ยี่สิบใช่ไหมคะ คูณด้วย คูณด้วยสี่ ทำวิธีการเดียวกันเลย นะคะ ก็จะ เท่ากับ เท่ากับก็เอา ตัวจำนวนนับคูณด้วย ตัวเศษเลย แล้วก็หารด้วย ตัวนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปคูณครูก็บอกว่าให้เรียนหาตัวเลขมาหารดูก่อน ดูซิว่าตัวไหนมันสามารถตัดทอนได้ดูตัดทอนก็คือข้างบนกับข้างล่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะอันนี้คือสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ ห้าได้ ยี่สิบ มันก็จะเหลือ เท่าไหร่คะ เหลือ สิบเจ็ด หนึ่งเป็น สิบเจ็ดส่วน ห้า สิบเจ็ดส่วนห้า เป็นเศษเกินอีกแล้วค่ะเป็นเศษเกินแล้วนักเรียนก็ หารเลย หารให้กลายเป็นจำนวนคละ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สาม สิบห้าใช่ไหมคะ สาม สิบห้าเหลือเศษสอง ก็ตอบสามเศษสอง ส่วน ห้านั่นเอง สามเศษสองส่วน ห้าค่ะ นักเรียนก็ตอบเลย สามเศษ สอง ส่วน ห้า นะคะสามเศษสองส่วนห้า อ่ะต่อไป ข้อที่สี่ ทำวิธีการเดียวกันเลยค่ะ ทำวิธีการเดียวกันเลยยี่สิบสอง ส่วน ห้า ใช่ไหมคะยี่สิบสองส่วนห้า ก็จะ เท่ากับครูบอกว่าไงนะเอาจำนวนนับไปคูณกับ ตัวเศษ แล้ว หารด้วยตัว ส่วนนะคะ ทีนี้นักเรียนมองดู หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งร้อยสิบห้ากับห้าเนี่ยมาลงท้ายด้วยห้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัดทอนกันได้นะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบสาม ได้หนึ่งร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเหลือ เท่าไหร่คะ ยี่สิบสามคูณยี่สิบสองได้ ห้าร้อยหก ส่วนด้วยหนึ่งเพราะว่าเราตัดทอนไปแล้ว ห้าร้อยหกส่วนหนึ่งก็คือเท่ากับ ห้าร้อยหกหารด้วยหนึ่งมันก็ได้ห้าร้อยหกนะคะเพราะนั้นก็ตอบเลยตอบห้าร้อยหกค่ะ ห้า ร้อย หก เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายของใบงานนี้แล้วนะคะก็จะได้เป็นเอาโจทย์ลงมาสิบสอง ส่วน ยี่สิบเก้า คูณด้วย สองส่วนยี่สิบเก้าคูณด้วยสองร้อยเก้าสิบ ก็จะ เท่ากับเอาจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษเลย จำนวนนับคือ สิบสองคูณด้วยสองร้อยเก้าสิบ หารด้วยยี่สิบหก ยี่สิบหก ใช่ไหมคะหารด้วยยี่สิบหก อ่ะอันอ้าวไม่ใช่ยี่สิบเก้าโทษที หารด้วยยี่สิบเก้า หารด้วยยี่สิบเก้ามันก็เป็นยี่สิบเก้า อ่ะทีนี้ง่ายเลย ยี่สิบเก้ากับสองร้อยเก้าสิบตัดกันได้ได้เลยค่ะยี่สิบเก้า หนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สิบได้ สองร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น เท่ากับ สิบสองคูณสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วยหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่ง ก็จะ เท่ากับอ่าส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนักเรียนก็ตอบเลยข้อนี้คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ